สวัสดีครับน้องเอ็กซ์ครับผม
ก็สวัสดีพี่พีแล้วก็สวัสดี FC ทางบ้านด้วยครับพี่พีวันนี้ครับพี่พีเราอยู่กันที่เต็นท์รถ
ครับผม
PP Auto Car ของเรานะครับผม เป็นศูนย์รถยนต์ชั้นนำมือสองครับพี่พี
สภาพดีนะ
ถูกต้อง แล้วก็คัดเกรดกับ
เราเน้นขาย
double A กันเลยครับพี่พี
รถบ้านรถเดิมนะ
ถูกต้อง
รถโชว์รูม รถศูนย์ รถเจ้าของโดยตรงนะครับผม
ใช่แล้ว
เราสถานที่ตั้งเราอยู่ไหนครับ
สถานที่ตั้งเราอยู่ที่ถนนเลียบด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับพี่พีหรือใกล้ๆพระราม2กันนี่เองครับผม
ไกลๆเนอะไม่ใกล้ไม่ไกลกันนี่เอง
ถูกต้อง ใช่แล้ว
วันนี้เรามีอะไรกันมาฝาก FC กันน้องเอ็กซ์
วันนี้เรามีเป็น Toyota REVO Prerunner ครับพี่พีปี 2017 Auto มือเดียว ป้ายแดงครับพี่พี
รถคันนี้สุดๆเลยนะ
คันนี้บอกเลยว่า พอๆกับสีเทาที่เราขายไปแล้วครับพี่พี
ใช่สีเทาเป็น4ประตูยกสูง
ต้อง
Prerunner คันนี้เนี่ยเป็นออโต้นะครับ4 wheel นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ดีเซล แล้วก็เป็น
ใช่
cab open ด้วยเปิดได้
ต้อง
คันนี้เป็นรถน้องชายพี่เองนะครับ
ครับผม
รถมือเดียวป้ายแดงนะครับทำอยู่บริษัทคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน
จัดไปครับพี่
คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าประวัติดีอย่างมากๆนะครับ เป็น Toyota นะครับ REVO Prerunner นะครับออโต้ดีเซลปี 2017 กันเลยทีเดียวนะครับผม คันนี้บอกเลยว่าสีเดิมโรงงานตั้งแต่ป้ายแดงจนถึงตอนนี้เลยนะครับ ไม่เคยทำเลยนะครับ
สุดยอด
ริ้วรอยเนี่ยจะมีบ้างนะครับ ตามจริงนะครับเนี่ยฮะ
เล็กน้อยครับผม
นะครับผมนะครับแต่สีไม่เคยทำเลยนะครับ
ต้อง
จากโรงงานเลยนะครับผมจากศูนย์โตโยต้ายังไงอย่างนั้นเลยนะครับผมไปท้ายพี่ดูนิดนึงนี่เป็นตัว E ด้วยนะครับผม
ครับพี่พี
สวยๆเลยนะครับ นี่ครับรถสวยจริงๆน้องเอ็กซ์คันนี้น้องเกดเรารักษาอย่างมากๆนะครับ ดูเลยฮะ ท้ายเธอนี่สะอาดมากบอกเลยว่า400,000กลางๆไม่แพงบอกราคาก่อนเลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆคันนี้
สีแดงห้ามพลาดครับ
ดูเลยฮะเสียงกลอนประตูทุกอย่างยังเรียบร้อยอยู่เลยนะครับผม สวยจริงๆคันนี้นะครับ นี่โอ้โห รถสวยครับ จริงๆนะฮะเดิมๆจริงๆนะครับ
ครับพี่พี
นี่ครับผมแม่ มาดูภายในกันนะครับมาดูภายในกัน คันนี้ภายในถือว่าส่งเข้าประกวดอีกหนึ่งคันนะครับผมแผงประตู ค่อนข้างสวยสะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สวิตช์กระจกนะครับปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับผมขอเสียงนิดนึง โอ้โหรถ
ไม่ตายเลย
ติดชึ่งหวานเจี๊ยบเจี๊ยบ ABS นะครับ แล้วก็เป็นแอร์แบ็กคู่ด้วยเบาะผ้า นะครับ ก็ยังสะอาดสะอ้านอยู่นะครับ คอนโซลกลางนะครับ หัวเกียร์นะครับ แล้วก็ front หน้านะครับโอ้โหดูแอร์เนี่ย
ชัดเจน
นี่แอร์หรือพัดลมฮาตาริเนี่ย คันนี้ไมล์ก็น้อยมากๆนะ
ครับพี่พี
แสนกว่าโลเท่านั้นเองนะครับแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ แล้วก็ไม่มีขนของอะไรหนักด้วย เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับแผงประตูก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับสะอาดสะอ้านเลยนะครับคันนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะ จะบอกให้ ABS นะครับ แล้วก็เป็น Airbag คู่ด้วย สวยจริงๆคันนี้บอกเลยฮะ ดูคอนโซลซะก่อน นะครับ Prerunner สีเทาไปนะสี่ประตู เหลือออโต้ 4 wheel ดีเซลของเรานั่นเองนะครับผม
แฟนมันธุ์แท้รีโวต้องห้ามพลาดครับพี่พี
ตัวนี้เป็น open ด้วยน้องเอ็กซ์ดูดีซะก่อนเห็นไหม
ครับผม
ก็กว้างขวางนะครับนี่ฮะแม่ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับผมไปห้องเครื่องเลย นี่ครับก็ยังเช็คศูนย์ตลอดนะเข้าไปคุ้งพีควิกเรียบร้อยเลย รถเดิมรถบ้านจริงๆคันนี้นะครับเนี่ยไฟสองแผ่นที่ด้านบนนะครับแล้วก็หลังคาก็ยังสวยอยู่ สวยนะครับอย่างมากๆนะครับขอฝากระโปรงหน่อย
ครับพี่พี
ห้องเครื่องก็ถือว่าสวยจริงๆนะครับรถเดิมอะเดิมจริงๆนะครับ นี่ฮะ เดิมไม่เดิมก็ดูเอาแล้วกันเพื่อนๆแต้มสียังอยู่เลยฮะดูเลยฮะทุกอย่างยังเดิมหมดเลย
ครับผม ใช่
นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหดูสิฮะ สวย จริงๆเลยทุกกระเบียดนิ้ว
ของพี่จริงบอกปากครับผม
บอกให้จริงๆคันนี้ไม่มีอะไร
ครับผม
ผิดพลาดเลยแม้แต่ประการเดียวปิดฝากระโปรงเอาง่ายๆเลยครับ
ถูกต้อง
คันนี้นะครับ FC เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับซื้อปุ๊บเข้าศูนย์บริการไปเลย
ครับผม
นะครับเช็คศูนย์พระราม2 ได้เลยนะครับว่า
ถูกต้องเช็คได้ครับพี่
รถเราเนี่ยเดิมจริงอย่างที่เราได้บอกกล่าวกันไว้ไหมนะครับผม นี่ครับผม Toyota นะครับ REVO Auto ดีเซลปี 2017 นะครับแล้วก็เป็น Open Cab ด้วยนะครับ สวยๆกันเลยทีเดียวนะจุบุ คันนี้ครับน้องเอ็ก
ครับพี่พี
โอ้โห
โอ
อย่างสวยเล้ย
น่าจะปวดท้องครับพี่
รีบแล้วอ่ะบอกให้กินส้มตำเยอะคันนี้เท่าไหร่ดีน้องเอ็ก
รีบแล้วครับ คันนี้จัดไปแค่ 499,000 บาทพอครับพี่พี
สุดยอดเลย
ถูกต้อง
ออกรถ
1,000 บาทครับพี่พีแล้วเรามีโปรโมชั่นด้วยครับพี่ผ่อนสบายๆ6 เดือนครับพี่ผ่อนแค่เดือนละ 3,999 บาทพอครับพี่พี
เขาเรียกว่าโปรใจดีนะครับเต็นท์ PP ช่วยจ่ายให้
โอ้โห
เอาง่ายๆนะครับ ออกรถของเราปุ๊บออกรถ 1,000 บาทใช่ไหม
ถูกต้องครับ
สำหรับ REVO คันนี้ปี 17 Auto ดีเซลเรามือเดียวป้ายแดงนะ
ครับพี่
เราจะให้ลูกค้าช่วยผ่อนแค่เดือนละ 3,999 บาท
อืม
ที่ 6 เดือนหรือครึ่งปีไปเลยนะครับ
โอ้ตายแล้ว
หลังจาก 6 เดือนก็เป็นยอดผ่อนปกตินะ
โอเคครับพี่ก็
6 เดือนแรกครึ่งปีแรกเนี่ยช่วยให้ลูกค้าเนี่ย
จัดไปครับผม
ออกไปหาเงินกันก่อนนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อมาทางเพจร้านเรานะครับหรือแอดมินคนไหนก็ได้นะครับ
ครับผม จัดไป
แล้วก็เราจะจัดรถดีๆสวยให้นะครับถึงกันมา 1,000 เอาไปเลย REVO นะครับ
ตายแล้วสบายๆครับผม
มีอะไรฝาก FC ไหม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน้าเพจเราด้วยผมทั้งใน YouTube แล้วก็ แฟนเพจ Facebook ครับพี่พีชื่อเดียวกันเลย PP Auto Car 2 Channel ครับพี่พี
ขอบคุณมากน้องเอกเจอต่ออีกหน้าขอบคุณครับ
โอเคครับพี่